โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับเพราะผม ADDGin เหมือนจะไม่เล่นเกม Minecraft ใน mod Pixelmon Reforged ใน patch 8.3.0 นะครับ โอเคนะครับ part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้ว เพราะว่าเราเก็บเข็มขัดครบหมดแล้วนะ โอเค ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น mod อะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้ก็ part นี้น่าจะสั้นมากที่สุดเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว หรือที่ว่าเพราะว่าผมจะลบ save แล้วไงทุกคน เพราะว่ามันยังไงของมันจะรีทุกอย่างเลย เพราะว่าผมจะเล่นเปลี่ยน mod แล้วตอนนี้ ทุกคนอยากให้เล่น mod อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ผมจะรอ ไว้เจอกันทุกคน สำหรับคลิปหน้า เอ้าเฮ้ย <laughs> ก่อนไป ขอจับ Hoopa ก่อนแล้วกันนะ มา part สุดท้าย เจ้านะคือตัวเดียว เอ้าจบเลย มา Hoopa ต้อนรับ โอเค นี่คือโฉมหน้าคนสุดท้ายที่เป็นเทพใน part นี้ นี่ Hoopa อ้าวไม่กลับร่างแล้วเหรอลูก ลูกไม่กลับร่างเหรอลูก โอเค ไม่เป็นไร โอเค part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมของครับ และทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ลง mod หรือเล่น mod อะไรต่อไป ถ้าผมเห็นคอมเมนต์ไหนเยอะสุด ผมก็จะเล่น mod นั้นนะครับผม ไว้เจอกัน บ๊ายบาย หรือถ้าอยากให้เล่นโปเกมอนในอันนี้เป็นซีซั่น3ต่อก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคิดว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับผม ในโปเกมอน ถ้าจะให้ทำอีก แต่น่าจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ และ แค่นี้แหละ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย